หากมีแฟนสวยเกินไปก็จะต้องซวยถึงชีวิตนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าแฟนสวยเกินไปจนเพื่อนอิจฉาก็เลยผลักพระเอกเราตกผานั่นเองนะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ พอตกหน้าผาไปปุ๊บก็นอนจมกองหิมะนะครับ แล้วก็เงยหน้ามาดูนะครับผม เอ้ยนี่แม่ชีหรือพระกวนอิมกันวะ หน้าตาคล้ายๆชิบหายเลย และหญิงสาวคนนี้ที่ไม่มีวันแก่นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นภูตผีปีศาจในยุคหิมะนั่นเองนะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ ซึ่งเขาก็ทำการช่วยเหลือพระเอกเรานั่นเองที่ตกจากหน้าผานั่นเองนะฮะ ก็ทำการสร้างบาเรียกำบังไม่ให้หิมะหล่นใส่หน้าอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะจบชีวิตนั่นเอง พระเอกเราก็เลยเปิดประเด็นไปถามไปนะครับว่าทำไมถึงช่วยฉันทั้งที่ฉันไม่ได้เป็นปู่ย่าพี่น้องตายายอะไรด้วย ซึ่งนางเอกเราไอ้ที่มันเป็นภูตผีปีศาจก็เลยตอบกลับมานะครับว่าจริงๆแล้วที่ต้องช่วยเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยตายไว้ที่นี่ก็จะมีกู้ภัยนะครับผมมาเก็บศพ ซึ่งก็ทำให้เกิดอาการแบบรบกวนการนอนของผีผู้หญิงนั่นเอง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทำการปูผ้าปูที่นอน ปูเสื่อนะครับผมหนุนหมอนสบายใจเฉิมนะครับ ก็รอของวันเช้าถัดไปนั่นเองนะฮะ ซึ่งเวลานอนมันก็ต้องมีการคิดค่าทำนงค่าธรรมเนียมเหมือนกับนอนอยู่โรงแรมนั่นเองนะครับ โดยภูตผีปีศาจเนี่ยก็ทำการคิดค่าธรรมเนียมค่านอนห้าร้อยบาทนะครับผมต่อหนึ่งคืนนั่นเองนะฮะ โอ้โหนึกว่าแคชเชียร์เถอะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นรายได้เสริมของภูตผีปีศาจนะครับ ผีที่ไหนมันใช้เงินวะ ไม่ได้มี service เพียงเท่านี้นะครับ ผีผู้หญิงเราก็ทำการแจกขนมช็อกโกแลตให้กับพระเอกเรากินนั่นเองนะครับ ซึ่งผีผู้หญิงก็เลยบอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วเขาได้เนี่ยช็อกโกแลตมาจากไอ้มนุษย์อีกทีที่เคยทำตกไว้ข้างทาง แต่ก็เธอเนี่ยก็เลยทำการชิมปุ๊บโอ้อร่อยติดใจก็เลยซื้อมากินบ้างดีกว่า จากนั้นพระเอกเราก็เผลอนอนสลับไปสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับ ประมาณว่าเออนี่แปดโมงเช้าแล้วออกมาได้ ซึ่งพระเอกเราก็ทำการออกมา ซึ่งหิมะก็ไม่มีตกอีกแล้วนะฮะ ซึ่งผีผู้หญิงเนี่ยก็พาพระเอกเราเนี่ยพาไปส่งยอดดอยวังน้ำเขียวนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็สามารถออกจากป่าภูเขาหิมาลัยได้นั่นเอง ต้องบอกก่อนนะว่าขาตอนไปส่งเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้แท็กซี่ ก็แค่ทำการบินลอยเหาะไปบนฟ้าอย่างกับอยู่บน airplane แต่ก็ไม่ใช่ airplane นะครับผม สาวผีพูดเนี่ยก็เลยทำการส่งพระเอกเราที่สถานีตำรวจนั่นเอง พระเอกเราก็ทำการเดินเข้าไปที่สถานีตำรวจแล้วก็เจอเพื่อนนะครับผมกำลังร้องเรียนร้องทุกข์ประมาณว่าเพื่อนของเขาเนี่ยถูกตกหน้าผานั่นเองนะครับ พระเอกเราก็ทำการเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ทำการชี้แจงว่าจริงๆแล้วกูไม่ได้ตก มึงนั่นแหละผลักกูตกลงไปตั้งต่างหากนะครับผม ซึ่งก็ทำให้เพื่อนของพระเอกเราเนี่ยถูกจับนั่นเองนะครับ นี่สินะ เพื่อนแทงด้านหลัง จากนั้นเพื่อนที่เป็นเพื่อนของพระเอกเราที่โดนทำการหักหลังเนี่ยก็ได้ทำการเข้าฮ่องกงนั่นเองนะครับ ไปสู่กำแพงจีนนั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับภูตผีปีศาจพระเอกเราก็ไม่ได้เล่าให้ตำรวจฟังนะครับผม ถ้าเกิดเล่าไปเดี๋ยวแม่งมาหลอกนะฮะ หลังจากนั้นมาพระเอกเราก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาสาธัญเยินนะครับผม ซึ่งก็ทำการรักษาตัวประมาณหนึ่งอาทิตย์ครึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหายดีหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่ออกโรงพยาบาลมาก็เซ็ตผมเสยหน้านะครับผม เดินข้างทางไปสักพักก็เจอภูตผีปีศาจอีกแล้